เมรกากลับขายพลังงานได้เพิ่มมากขึ้นนะครับสิ่งที่สรารธรรมตอนนี้ก็พยายามถูกกลบด้วยบอลลูนอวกาศถูกกลบด้วย UFO แต่จนถึงขณะน,นี้ดูท่ากรณีการกรบข่าวดังกล่าวจะไม่ประสบความสำเร็จ สวัสดีครับมาพบกับผมเจ้าักดจิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้มาอยู่กันในรถบ้านก็เปลี่ยนบรรยากาศนะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศหลายประเด็นน่าจับตามองไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามนะครับที่กําลังเกิดขึ้นในยูเคลี่นกลุ่มทั้งสภาวะเศรษฐกิจที่กําลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ เริ่มต้น ola, นิโคลารบประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกกรฐมนตรีของประเทศสกอตแลนด์นะครับเส้นเหตุกฎหมายเอาใจคนสีลุงพ่นพิษแยกตัวออกจากอังกฤษนั้นไม่คืบหน้าสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่านายกรรฐมนตรีของสกอตแลนด์นะครับนิโคลาสเตอร์เจนประกาศวางแผนการลาออกจากตำแหน่งหลัง ไราย,ยาวนะครับมาแล้ว8ปีท่ามกลางนโยบายอื้อเฉาปรักดันการลงประชามาติเพื่อแยกสกอตแลนด์ออกจากอังกฤษที่ไม่เข้าเป้านะครับและกฎหมายเพิ่มสิทธิเอาใจเพศเลือกนะครับทางเลือกหลังเขตอื้อเฉานักโทษสามนะฮะข,ข่มขืนผู้หญิงโดยส่งไปขังรวมในเรือนจำของนักโทษ หญิงฮะก็เป็นอีกปรากฏการหนึ่งในขณะที่รัสเซียมีการปูพรมถล่มทางอากาศทั่วยูเครนอีกรอบหนึ่งด้านวานอคสครับระบุใช้เวลาอีกเดือนหนึ่งนะฮะก็จะทำการยึดเมืองคาชมุดได้เป็นที่เรียบร้อยรัสเซียส่งขีปนาวุธและดโดรนปรูพรมนะครับยูเครนอีกระลอกหนึ่งด้านยูเครนรับสกัด จรวหของมอสโกได้ไม่ถึงครึ่งชี้รัสเซียนะครับเริ่มปรับกลยุทธ์ซึ่งรวมถึงการใช้โดรนสอดแนมขณะที่นายใหญ่นักกรบรับจ้างกลุ่มวากเนอร์ทำนายว่านะครับกว่าจะตีเมืองมักบุตแตกคงเป็นเดือนหน้าหรือประมาณเดือนเมษายนแฉขั้นตอนยุ่งยากของกองทัพรัสเซียทำปฏิบัติการในสนามรบตอนนี้ก็อืดอาดเลยทีเดียว ในขณะที่เซเลสกี้ผู้นำของอยูเครนลั่นไม่มีวันยอมเสียแผ่นดินนะครับเพื่อทำข้อตกลงสันติภาพกับทางรัสเซียประธานาธิบดีโโรโดมีเซเลสกี้นะครับของอยูเครนออกมาย้ำกับสื่อของสำนักข่าวบีบีซีนะครับว่ายูเครนจะไม่มีวันยอมเสียสละแผ่นดินเพื่อทำข้อตกลงสันติภาพกับทางรัสเซียแต่อย่างใดนะครับสำหรับคนติดโควิด นายทีนตอนนี้ก็เริ่มคือหาออกบ้างนะครับผลการวิจัยพบว่าคนติดโควิด19ไปแล้วแม้จะไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ mm hmm. ก็จะมีภูมิคุ้มกันพอๆกับการฉีดวัคซีนเลยทีเดียวภูมิคุ้มกันด้านการติดต่อโควิด19ที่เกิดจากการติดเชื้ออยู่ได้นานอย่างไม่น้อยก็พอๆกับการฉีดวัคซีนจากผลการศึกษาครั้งใหญ่ที่สุดหนึ่งที่เกี่ยวกับหัวข้อ ที่มีการเผยแพร่ผลการวิจัยในวารสารการแพทย์ The l a n c ซ t นะครับพบว่า10เดือนหลังจากที่ติดโควิด -19 ผู้คนยังมีความเสี่ยงต่ำหรือ80%สำหรับการติดเชื้อซ้ำอาการหนักถึงขั้นเข้ารักษาอย่างโรงพยาบาลและเสียชีวิตนั่นหมายความว่าภูมิคุ้มกันตามธรรมชาตินี้คงทนอย่างน้อยๆก็พอๆพกันถ้าไม่นานกว่าวัคซีน ไฟเซอร์หรือโมเดอร์นา2เข็มผลการศึกษาระบุอย่างไรก็ตามผู้เขียนเน้นว่าผลการค้นพบของพวกเรานะครับไม่ควรถูกนำไปด้อยค่าวัคซีนซึ่งยังคงเป็นหนทางที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับภูมิคุ้มกันในขณะที่มาเลเซียรุดสืบสวนโรงพยาบาลน,นะครับถูกแฉไม่รับรักษานะครับคนไข้าสาวกางเกงขาสั้น นายแพทย์นูไฮชามนะครับอับดุลเลาะอธิบดีกรมสุขภาพของมาเลเซียยืนยันมีการสืบสวนกรณีผู้หญิงคนหนึ่งถูกปฏิเสธเข้าไปทำการรักษาในโรงพยาบาลคัมปาในรัฐเปรักนะครับทางตะวันตกของประเทศหลังเรื่องอูเฉาถูกวิจารณ์กันอย่างกว้างขวางบนสื่อสังคมออนไลน์นะครับข้อความโพสต์บนทวิตเตอร์นายแพทย์นู new, ไฮชามระบุว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นกับสถานบริการทางสุขภาพนะครับเราจะสืบสวนและถ้ามันเป็นความจริงก็จะใช้มาตรการที่จำเป็นนะครับขอบคุณที่มีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาในขณะที่จีนก็ประกาศชัยชนะอย่างเด็ดขาดเนหนือโควิด -19 หลังจากการเสียชีวิตและก็ติดเชื้อต่ำที่สุดในโลกคณะ ผู้นำสูงสุดของจีนออกมาประกาศชัยชนะอย่างเด็ดขาดเหนือโควิด -19 พร้อมระบุว่าจีนถือว่าเป็นประเทศที่มีอัตราเสีย่ยงโควิด -19 ต่ำที่สุดในโลกขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขนะครับนานาชาติยังคงตั้งคำถามเกี่ยวกับชุดข้อมูลนะครับที่ปักกิ่งอ้างนะฮะว่าเอาชุดข้อมูลนี้มาจากไหนนะครับในขณะที่ไม่ดังเหมือนเคยนะครับ จีนเย้ยสื่อตะวันตกถึงกับใบ้หลังจากสหรัฐอเมริกาถูกแฉบงการบุ้มท่อก๊สนอร์สตรีมจีนเย้ยหยันสื่อของตะวันตกนะครับสำหรับท่าทีกระอึกกระอวมมาตรการตรวจสอบนะครับรอยงานคำกล่าวอ้างของซีมัวร์เฮิร์สนักข่าวสืบสวนสอบสวนคนดังเจ้าของรางวัลพูริเซอร์ที่ระบุว่าสหรัฐอเมริกาอยู่เบื้องหลังการลอบ วางระเบิดท่อก๊สใต้ทะเลนอร์สตรมเมื่อปีที่แล้วนะครับเหตุรอบก่อวิดาศกรรมท่อก๊สนอร์สตรมแห่งชาตินี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายนปีก่อนสร้างผลกระทบครั้งใหญ่ทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมก่อความกังวลแก่ทั่วโลกเกี่ยวกับความปลอดภัยและระบบสาารุูมโภคข้ามพรมแดนจากคำกล่าวของหวังเหวินปิน นะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศระหว่างการถแถลงข่าวประจําวันของประเทศจีนในขณะที่แพทย์นะครับก็ตรวจสุขภาพของประธานาธิบดีโจไบเดนวัย80ปีฮะยังคงนําหน้าที่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้อย่างสบายขณะแพทย์เผยประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาวัย80ปียังคงสุขภาพดีพร้อมปฏิบัติหน้าที่ผู้นำสหรัฐอเมริกาต่อไปได้อีกทั้งยังไม่มีภาวะลองโคว v i แม้เคยติดประวัติโควิด -19 เมื่อปีก่อนที่ผ่านมาแพทย์ประจำทำเนียบขาวระบุผลสรุปร่างกายของโจไบเดนว่าประธานาธดบียังคงมีสุขภาพสมบูรณ์พร้อมทำหน้าที่ต่อและสามารถทำภารกิจต่างๆที่อยู่ในความรับผิดชอบโดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆซึ่งที่ผ่านมาโจไบเดนก็เรียกผิดเรียกถูกพูดผิดพูดถูกหลายยกเลยทีเดียว สาวจีนฮะออกมาร้องห่มร้องไห้น้ำตาร่วงว่าหาแฟนไม่ได้เกิดมา28ปีนะครับยังไม่เคยจับมือผู้ชายด้วยซ้ำไปกลายเป็นคลิปไวรัลนะครับในจีนเมื่อหญิงสาวรายหนึ่งออกมาร้องห่มร้องไห้ตัดพ้อว่าตัวเองหาแฟนไม่ได้สักทีและไม่เคยจับมือผู้ชายสักคนทั้งที่เขาอายุย่าง28ปีเข้าไปแล้ว คลิปนี้โพสต์เมื่อวันที่12กุมภาพันธ์สาวเซี่ยงไฮ้คนหนึ่งนั่งคุยกับพี่สะพ้ยของเธอเดอริระบุว่ารู้สึกเครียดมากทั้งเรื่องงานเรื่องเงินความหวังของพ่อแม่รวมถึงตัวตัวเองก็ไม่เคยมีแฟนนะครับปัญหาชีวิตและความเครียดสะสมทําให้เส้นผมของเธอนั้นเริ่มงอกก่อนวัยเขาบอกว่าฉันยังไม่เคยจับมือผู้ชายสักคนเธอบอกแบบนั้นสื่อสังคมออนไลน์ก็วิพากวิจารณ์กันไปต่างๆนานา ในเชิงปรากฏการณ์นะเราคงเห็นว่าตอนนี้รัสเซียยังคงปูพรมทางอากาศในฝั่งของยูเครนอย่างต่อเนื่องยูเครนย,ยังคงพ่ายแพ้มีความพยายามจากทางฝรั่งเศสเพื่อจะทําการจัดการเจราจาระหว่างรัสเซียกับทางยูเครนอีกร,รอบหนึ่งแต่ขณะที่รัสเซียนั้นก็รุกบุกตีอย่างหนักว่าลาดามียนะปูตินจัดหนักให้กับยูเครน ส่วนเซเนสกี้นะฮะอดีตตัวตลกที่เคยบอกว่าต้องการสร้างสันติภาพกับกลายไปแปรมาเข้าเป็นผู้ประกาศสงครามเสียเองกับทางฝั่งของรัสเซียจะเป็นที่มาของการบุกเข้าทงการยึดหัวเมืองสําคัญสาค,คัญนะครับของฝั่งยูเครนสถานการณ์จนถึงกระนี้ภาพรวมถึงแม้ว่าฝั่งสหภาพยุโรปจะพยายามแสดงท่าทีว่าจะส่งอาวุธไปทําการสนับสนุนแต่ปรากฏว่าจนถึงกระนี้อาวุธโดยส่วนใหญ่ซึ่งเป็นรถถัง แล้วก็เครื่องบินขับไล่ยังไม่ได้ส่งไปอย่างไรก็ตามฮะถึงแม้จะมีการส่งอาวุธไปให้แต่กระสุนยูเครนต้องซื้อเองภาพรวมจนถึงขนาดนี้สงครามในยูเครนฝั่งยูเครนเองกําลังเสียเปรียบและฝั่งสหภาพยุโรปกําลังเผชิญกับสภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเฟ้อนะครับเรื่องของราคาน้ํามันและเรื่องของราคาพลังงานด้วย จุดที่น่าสนใจตอนนี้ก็คงจะนี้ไม่พ้นเรื่องของทอก๊าซ์ดนอสเตรีมนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นนอสเตรียมหหรือนอส t ตรี r ม2นะครับมีรายงานค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะจากสื่อของสหรัฐไปเองยืนยันว่าทอก๊าซ์ดน t สเตรีม1และนอส t ตรี r ม2เนี่ยเป็นฝีมือของฝั่งสหรัฐอเมริกาในการลงมือคราวนี้จีนออกมายืนยันนะบอกว่าท้าสื่อตะวันตกแน่จริงก็รายงานข่าวเรื่องนี้อย่างเป็นทางการสินะครับเรื่องทอก๊าซ์ดนอสเตรียมเนี่ย คงเห็นได้ชัดเจนว่ามีเจตนานะครับที่จะมีการทำลายท่อก๊สของรัสเซียอย่างเป็นทางการไม่ว่าจะเป็นนอสเตรีมหนึ่งหรือนอสเตรีมสองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการแข่งขันขายน้ำมันและขายพลังงานให้ฝั่งสาภาพยุโรปซึ่งจุดที่มีการถูกก่อวิชากรรมอยู่ยุโรปตะวันออกทำให้ฝั่งสาภาพยุโรปพอมีการถูกวางระเบิดและก่อวิชกรรมครั้งนี้ราคาพลังงานก็พุ่งสูงขึ้นแต่ กลับกันนะสหรัฐอเมริกากลับขายพลังงานได้เพิ่มมากขึ้นนะครับสิ่งที่สารัฐทำตอนนี้ก็พยายามถูกกลบด้วยบอลลูนอวกาศถูกกลบด้วย UFO แต่จนถึงขณะน,นี้ดูท่ากรณีการกบข่าวดังกล่าวจะไม่ประสบความสาเร็จนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขับคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมท่าศักดิ์จิมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ำน้อยมีได้เคยมีปริปากเรื่องลำบากครั้งอยู่ในใจทั้งสิ้นสรงปิดทองหลังพระเป็นอาจ,จินมีเคยสิ้นเรี่ยวแร อีกมากมายที่ไม่ได้ส่งออกหน้ามีลรื้อความสุขสบายของพระราชาที่สืบสานร,รักษาออยอ ใครจะอา่านได้ลึกถึงเพียงใดท่านทรงงานได้บรรทมเวลาใดไม่มีความทุกข์ใด ขอให้ส่งงานไปด้วยพระไทยมันข้าควงไทยพร้อมกันจะรูมสู่สด็จสฟงสิ่งใจจะคอยเฝ้าดูและจะอยู่เบื้องหลัง wrong from...